ผมว่า ผมเบื่อไอ้พวกปืนแบบ ปืนใหญ่ๆยาวๆแล้วว่ะ วันนี้อยากมาหาแบบพวกว่า ปืนพกเล่นมั่ง นี่ไงปืนพก ลูกโม่มาเลย มา เอ้ย <laughs> ลืมโอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับเวจาก White Layer Studio นะครับ ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Krunker นะครับ วันนี้มาในมาดแบบว่าปืนลูกโม่นะ มา Free for all ได้เลย มา อยู่นี่มันอยู่นี่ โดนหนึ่งศพ มาดิ แอบเหรอแอบแอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอ reload reload กระสุนหมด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  อุ้ยเร็วเกินเร็วเกิน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เสียงปืนอยู่ทางขวา มันช่างล่อตาล่อใจอะไรขนาดนี้ นะ เนี่ย <laughs> ดูดิ มันชอบตุยหลังอ่ะเกิน มีคนแอบมีคนแอบมีคนแอบ ผมคิดค้น step ใหม่มาแล้วเว้ย step สับ scope รัวๆรัวๆรัวๆบางทีก็ทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ แต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะเฮ้ย เมื่อกี้เห็นหัวใครอยู่แถวนี้วะ เซิร์ฟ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 กระตุกกระตุกกระตุก อ๋อลืมไปว่าจุดเกิดมันอยู่ตรงนี้ ปัดโธเอางี้เอางี้ ผมท้าทุกคนเลยไหม ถ้าผมได้1 kill เท่ากับ1ไลค์ เอาวะล่ะทุกคนเอาวะล่ะ ท้าเอาเปล่าเอาเปล่า1 kill เท่ากับ1ไลค์เว้ย กด <laughs> บีฮอปไม่ค่อยจะติดเลย โอ้มัวแต่ reload ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมได้กี่ kill อย่าลืมนับด้วยนะ ฮะ คนเรามันต้องมี cover คุณเลงรอเลย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เอามันไปแล้วเหรอ เกิน ไหนวะ อ๋อค้างค้างค้างกลางอากาศ จนมันหิวแล้วเนี่ย <laughs> อย่างที่ผมบอกนะบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดน เดี๋ยว ไปหนึ่ง ตั้งหลักก่อน โอ้ไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยมันเล่นปืนพกเหมือนผมเลยว่ะ ได้ดีได้ดีได้ดีอย่างเงี้ย <laughs> มันมีสองทาง แล้วจะเอาใครครับ โอ้ดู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  sniper sniper โอ้โห จบเกมนะครับ เรียบร้อย มานับกัน นี่ไง7 kill เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องได้7ไลค์ขึ้นไปนะครับ โอเคไหม เพราะผมได้7 kill เว้ย อุ๊ยด่านทะเลทรายเลยเหรอ มันจะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยด่านทะเลทรายเนี่ย โห มาลองดูลองดู Free for all อีกแล้ว ผมว่าจุดเกิดของพวกมันมันมักจะมาเกิดแถวๆนี้เว้ย นั่นไง กระสุนหมด <laughs> สเต็ปผมบางทีก็มัน ไม่ค่อย work นะ หลังเห็น เกือบตายแต่ไม่ตาย เพราะไม่โดนหัว แล้วมันจะยิงยังไงให้ได้โดนหัววะ สับ scope เลยเกิน อ๋อค้าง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 เอา ไม่ค้างไม่ค้าง เซิร์ฟเซิร์ฟใจเย็นนะเซิร์ฟเซิร์ฟ เซิร์ฟ เซิร์ฟใจเย็นเซิร์ฟเซิร์ฟ โอ้โหมีเพื่อนมา backup เกินไปปะวะ มีเพื่อนมา backup เฉยเลย ไปอ่ะ ดูดี เป็นไรกับตูดกูวะฮะ อ๋อเซิร์ฟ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 เอา ดี ไปไหนพี่ ไปไหนพี่ ลุมเกิน เซิร์ฟมันเป็นอะไรวะ โอ้ยอย่ายุ่งดี เกินไป scope ต้องเร็ว เร็ว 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 ซิกแซก ซิกแซก มันได้ position ที่ดีกว่า เข้า cover ไม่ทัน ปืนพกผมทำไมมันไม่ค่อยแรงเลยวะฮะ เซิร์ฟมันก็ดู lag ๆเฮ้ยใครอยู่ข้างบนวะ โอ้โห เต็มหน้าเลย ใครอยากลอง โดด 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 โอ้โห ไม่ทัน ผมก็ไม่ค่อยเซียนปืนพกเท่าไหร่นะ ดูมัน ดูมัน ทำเป็นแอคสกินนะครับ พวกคีแอ็กซ์ พุ่งไปพุ่งมา quick scope มันไวจังวะ up speed เหรอ hack speed เหรอ โอ้ยเมื่อกี้ถ้า quick scope ทันนะ เข้าหน้าบอกเลย เมาส์ต้องซิว โอ้โห มันดักจงจุดเกิด เอา มาจบเกมไวจังวะ คิวแค่สอง เกินไปครับ 7 8 9 9แล้ว 9แล้ว ไลฟ์คลิปนี้ต้อง9เว้ย เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู วันนี้มาในมาดของ Free for All ว่ะ ไม่คิดจะทีมหน่อยเหรอ ไม่คิดจะแท็กทีมกันหน่อยแล้วเพื่อน ไม่คิดจะแท็กทีมกันหน่อยเหรอ <laughs> วิ่งผ่านเฉยเลย <laughs> ไม่สนใจเหรอ เฮ้ย เสียงปืนมันลั่นอยู่แถว ยิงออกนะแต่ไม่ตาย ทำลายเลือดแค่ 0.1 ไหนวะ นี่ไง ป๊อปป๊อปป๊อป แวบ หลบ ไปโอ้โหวิ่งผ่านวิ่งผ่านอย่างนี้เหรอวิ่งผ่านอย่างนี้เหรอ โอ้โห โคตรเร็ว ใครมันห้าวแถวนี้วะ มาเป็น แก๊ง มาเด ซ้อมสะบัดเมาส์ <laughs> สายสเตล รู้จักเปล่าไอ้หนุ่ม <laughs> ได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> เยี่ยมไปเลย สายสเตลไง เมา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  หุยนี่ถ้าใช้จอยเล่นนี่ไม่ได้นะเนี่ย วืดวืดนะเนี่ย จะตายแล้วจะตายแล้ววน reload reload กระสุนหมดกระสุนหมด โถ่เอ้ยไม่น่าเลย กระสุนหมด ไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลย หมอนี่ฮะ ไอ้หมอนี่ อยากตายหรือไงฮะ สายสเตล <laughs> สายสเตล ตายข้าง snowman หิมะมันหนาว หิมะมันหนาว อ๋อ <laughs> มันดักถึงจุดเกิดเลย เกิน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  อะไรวะ A13 A13 จะเป็นรหัสอะไรหรือเปล่า เกือบตายแล้ว สเต็ปนี้บางทีก็ใช้ได้ บางทีก็ใช้ไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร เอาติดอะไรเนี่ยโอ้ จะจบเกมแล้วเรียบร้อย โอ้ยผมก็ไม่ได้นับคิวตัวเองว่ะ ได้กี่คิว 5 คิว เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 7 8 9 14 <laughs> เป็นไปได้ไงวะ คลิปหนึ่งจะแค่14ไลค์ ไม่จริงนะ โอเค ผมเหนื่อยแล้ววันนี้ พอละ นะครับ ก็ได้เงินมา ผมสุ่ม skin สักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมสุ่ม skin ให้ดูสักหน่อยดีกว่า ผมมีเงินประมาณ100โอเค พออยู่ พออยู่ มา100จะได้ skin อะไร จัดไป Legendary แล skin ปืนอะไร โอ้ skin ปืนลูกโม่ว่ะ เย็ด โหลดเอารีวอเวอร์ เอาผมมี2 skin แล้วนี่ เออว่ะผมก็ลืมใช้ skin <laughs> โอ้เกิน โอเคก็เหนื่อยแล้ว <laughs> พอแล้ว โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ที่ White Slayer Studio นะ โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องอาจจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกม Krunker นะ วันนี้ก็มาในมาดของปืนพกนะครับ ที่ลืมใส่ skin เข้าไป ก็ <laughs> ขออภัยนิดนึงนะครับ ลืมจริงๆ โอเค ก็เจอกันข้างหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย